สวัสดีเพื่อนทุกคน วันนี้พามาดูหอมค่ะ หอมที่เขาใช้รถไถ ถอนออกมามันจะเรียงเป็นแถวแบบนี้ค่ะ เขาจะตากไว้สักสองสามวัน เสร็จแล้วก็จะมาเก็บไป ทุกอย่างไม่ได้ใช้คนทำนะคะ ใช้เครื่องจักร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วิธีเก็บหอม นี่ค่ะ ตอนถอนเขาก็ใช้เครื่องจักรแต่ว่ามาถ่ายวิดีโอไม่ทันค่ะ ตอนนี้มาดูตอนเขาเก็บค่ะ เดี๋ยวกำลังมาโน่นค่ะ เนี่ยค่ะ หอมจะหัวใหญ่มาก หอมหัวใหญ่ หอมขาว หัวสีขาว แล้วก็มีสีแดงด้วยค่ะ แต่วันนี้เอาสีขาวออกก่อน เดี๋ยวอีกสองวันเราจะไปดูเขาเอาหอมสีแดงออก เป็นหอมหัวใหญ่แต่ออกสีแดงม่วงๆนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพทั่วไปของหอม ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ เป็นหอมทั้งหมดยาวไปจนสุดลูกหูลูกตาโน่นที่เห็นรถไถอยู่ไกลๆโน่น ดูบรรยากาศรอบๆ เมื่อกี้เขาเอาข้าวโพดออกไป อันนั้นบ้านเรา เราเป็นเพื่อนบ้านของชาวนา เดี๋ยวเรามาถ่ายวิธีเก็บหอม ถ้าชาวนาเก็บไปหมดด้วยรถเสร็จแล้ว ที่เหลือเราก็เก็บได้ตามสบายกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ตัวอย่าง ตัวอย่างหอมที่เขาถอนไปไม่หมดหรือเครื่องเอาไปไม่หมดนะคะ เวลาเรามาเดินเราก็ถอนเอาเองได้เลย แล้วเวลารถมันหมุนกลับ เวลารถมันเลี้ยวกลับ มันเอาหอมใส่ไม่ตรงกับตัวรถที่รอรับ มันจะตกอยู่ตรงมุมเลี่ยราดไปหมด เราก็เก็บเอาได้เลยเป็นกระสอบกระสอบค่ะ เวลาวิธีเก็บหอมเราก็จะเก็บตรงมุมรถเลี้ยว เพราะรถเลี้ยวมันหอมจะเข้าไปในรถบรรทุกไม่หมด มันจะหล่นออกมาข้างนอก เราก็เก็บอย่างเดียว หรือจะเดินเก็บไปตามร่องนี่ก็ได้ค่ะ มันจะมีเหลือไว้ให้เราเยอะเลย และลูกเล็กๆเข้าไปกลับบ้านเสร็จแล้ว ลูกใหญ่เขาเอาไปแล้ว ลูกเล็กๆเขาจะมาเททิ้งที่เดิมกองเป็นภูเขาเลย ถ้าเราชอบลูกเล็กไว้ทำน้ำพริก เราก็มาเก็บเอาลูกเล็กได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะลูกใหญ่มาก กำลังมาโน่นแล้วค่ะ มันจะมีรถสองคัน รถไถที่อยู่ซ้ายมือ มันก็จะปั่นเอาหอมขึ้นไปข้างบน เสร็จแล้วมันก็จะไหลไปตามรางไปตกใส่รถบรรทุกอีกหนึ่งคันค่ะ เดี๋ยวเราดูชัดๆนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ไหลขึ้นไปด้านบนค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยไหลขึ้นไปเลย แล้วไปตกใส่อีกคันหนึ่งค่ะ คันนั้นถ้าได้เต็มแล้ว มันก็จะบรรทุกไปไว้ที่โกดังที่บ้าน แล้วคันต่อไปก็จะมารอรับอีกค่ะ เนี่ยค่ะ ไหลเหมือนโรงสีข้าวเลยค่ะ ไอ้เล็กๆมันก็จะหล่นออกมาพร้อมกับเศษขยะ ก็จะเอาแต่เฉพาะหัวใหญ่มันก็จะไปตกอยู่ในรถค่ะ เดี๋ยวเราดูวิธีเลี้ยวรถค่ะ ว่าเขาจะเลี้ยวกันแบบไหน คันนั้นบรรทุกหอมได้เต็มหมดแล้วก็เอากลับไปที่บ้านค่ะ ยังไม่กลับยังไม่กลับเขาเลี้ยวกลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะต้องวิ่งคู่กันไปอีกที ลองดูใกล้ๆนะคะ มันจะเป็นเหมือนขั้นบันไดนะคะ ที่เลื่อนขึ้นไป แล้วไปตกใส่รถอีกคันหนึ่ง เนี่ยหอมหัวใหญ่ก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ลองดูตะแกรงด้านหน้า หางนี่มันจะเอาหอมขึ้นไปข้างบนนี่ แล้วก็เลื่อนไปตามโน้น เลื่อนขึ้นไป เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอมาถึงตรงนี้มันก็จะเลื่อนขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปเป็นขั้นบันไดไปตกใส่รถบรรทุกที่